ครับ ก็จะมีนี่โกยอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้โกยตรงนี้ อาจอันนี้อาจจะโกยก่อนหน้านี่นู่นแล้วก็มีโกยไปเรื่อยเลยครับโกยไปทั่ว หัวมันครับ เนี่ยผมพามาดูนี่ นี่ รู นี่ โกยมันครับ อืมนี่ ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ นี่ เอ้า กำหายครับ จะได้สักตัวไหมล่ะ ไหน ตุ๊บ สวัสดีตอนบ่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ เหมือนเดิมครับวันนี้จ่าศิวะก็มาดักหนูเหมือนเดิมครับก็เป็นนี่ครับ ป่ายานะครับป่ายาข้างป่ามันนี่ด้านหลังผมนี่เป็นป่ามันสำปะหลังนะครับนี่ อ่ะ หมายนี่ก็เดี๋ยวพามาดูครับพอดีมาเจอ จุด ที่รอยหนูมันโกยครับ อ่านี่ครับนี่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 คือรอยที่หนูเขาโกยกินหัวมันนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีขี้หนูด้วยนี่เห็นไหมครับ เม็ดใหญ่ๆนี่นี่นี่ นี่นี่เม็ดใหญ่ๆงามๆนี่ดำๆนู่นแล้วก็ข้างบนนู่นก็มีรอยมานั่งหนูมีเม็ดขี้นะตรงประมาณปลายนิ้วผมที่ผมชี้นะครับ ก็จะมีนี่โกยอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้โกยตรงนี้ อาจอันนี้อาจจะโกยก่อนหน้านี่นู่นแล้วก็มีโกยไปเรื่อยเลยครับโกยไปทั่ว หัวมันครับ นี่ แล้วก็นี่ครับเป็นทางเขาวิ่งอยู่เห็นไหมครับเป็นแผนเตียนๆนี่ไงเลยครับ อืมข้างป่ายาหนูวิ่งลอดไปนู่นแล้วครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับวันนี้ก็จะใช้กับวงเดือนครับ นี่วันนี้ก็จะใช้กับวงเดือนครับตอนนี้วันนี้ผมเอามาสิบสี่หลังนะครับ มีอยู่แค่สิบสี่หลังครับเอามาสิบสี่หลังแต่ตอนนี้ดักได้ไปแล้ว หกเจ็ดหลังนี่แหละครับอืมเนี่ยดักป่ายาข้างป่ามันแบบนี้แหละครับวันนี้ ก็เหยื่อนี่ครับเหยื่อก็จะเป็นข้าวสารผสมลำครับวันนี้เอาง่ายๆ พอดีข้าวเปลือกมดครับก็เลยเอาข้าวสารนี่ เอาข้าวสารผสมกระลำอ่านี่เราจะ ผมว่าจะกองไว้ข้างทางนี่ครับ อืม อ่ะ นี่แค่นี้เลยครับง่ายๆ ถ้ามากินก็โดนครับ แค่นั้นนะครับเหยื่อวงเดือน ข้าวสารผสมลำ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ไม่รู้ว่าจะดักได้ครบทุกหลังไหมดอกครับเพราะว่า วันนี้มาก่อนไปรับลูกครับมาตอนบ่ายสาม <laughs> สี่โมงต้องไปรับลูกครับอ่ะก็ยังไงเดี๋ยวรอมาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้านะครับ นี่อยู่ในป่ามันแบบนี้เลยครับข้างป่ามันแบบนี้เลยครับเดี๋ยวรอมาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้าว่าจะหมานไม่หมาน อ่ะ มีตัวแน่นอนครับมีรอยโกยกิน มี ขี้หนูใหม่ๆอย่างงี้ น่าได้ลุ้นอยู่ครับไปเดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้าครับ อ่ะ สวัสดีตอนเช้าๆครับพ่อแม่พี่น้องไป เดี๋ยวไปดูกับดักเล็กกันดีกว่าครับนี่ ป่ามันของเรานั่นป่าหญ้าไปไปลุ้นด้วยกันครับ เฮ้ยหลังแรกหลังแรกเป็นไงเนาะ อากาศก็เย็นเย็น อากาศดีมากครับ โอ้โห อ้ายไม่กินครับอย่างนี้นี่ นี่ ดูเลยครับ นี่รูเขา ดูเขาโกยนี่นี่นี่รอยกัดยากัดอะไรอยู่ครับนี่ แต่นี่ครับ <laughs> กับดักผม ไม่เตะเลยครับนี่มีเตะข้างๆอยู่ มาปอกเปลือกหน่อยนึงครับแต่ว่ากลางกับไม่ไม่เตะครับ อ่าหลังแรก เหี่ยวแล้วครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับ เนี่ยผมพามาดูนี่ นี่ รู นี่ กล้วยมันครับอืมนี่ ฝั่งนี้ก็มีครับ นี่ นี่อยู่กลางป่ามันอย่างนี้เลยครับ เฮ้ย ถ้าวันนี้ไม่ได้เดี๋ยววันหลังต้องเอาอย่างอื่นมาครับ ต้องลองสูตรใหม่เนาะครับ ไปไปลุ้นกันต่อครับ เฮ้ย หลังที่สองก็นิ่งครับ โอ้ยกินเข่ายังไงครับกินเข่าจนปะนุ ไม่ติดครับ อ่ะ อ๋อมาหลังต่อมา ยังไง เออ เงียบครับ ถ้ามันไม่กินก็คือไม่กินเลยเนาะ ต่อมาครับหลังต่อมานี่ เออนิ่งหมดเลยครับ เริ่มจะไม่ค่อยมีหวังเลย มันเงียบหมดนี่ โอ้ยมันฉลาดครับ ฉลาดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผมวางทับไว้อย่างงี้ครับ ดันออก กินแต่ข้าวเปลือก ข้าวสารบ่แซ่บมันบอก <laughs> เหลืออีกหลังหนึ่งนี่แหละครับฝั่งนี้ <coughs> หนูรูจริงๆครับ โอ้ยมองไปก็เห็นนิ่งกิ๊บแล้วครับ หนูรู โอ้ย นี่ดูอะป่ายาคางป่ามันไม้สวยๆเลยครับหนู ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น เนี่ย ไม่น่าพลาดนะครับนี่ ผมบอกเลยหมายสวยมากเลยครับ อย่างนี้เดี๋ยววันหลังต้องมาแผนใหม่แล้วครับ แม่ มาดักกับเล็กอย่างนี้ ไม่มีติดอย่างนี้ต้องวันหลังต้องมาแผนใหม่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นอีกจุดหนึ่งกันต่อครับ อ่ะ ครับพ่อแม่พี่น้องแถวนี้เหลือ หก โอ้แถวนี้เหลือเจ็ดหลังครับ เหลือเจ็ดหลังเอา ไปไปดูกันครับ เมื่อวานผมว่าผมดักตรงนี้นะทำไมป่ามันแหลกครับเถอะ ใครมาหมดฟันอะไรอีก นี่ มีรอยมีดฟันเลยครับแต่เมื่อวานผมดักตรงนี้แหละครับ ครับเล็กผมอยู่ยังไงนี่ เอ้า อย่าง จำได้ว่าดักในช่องนี้แหละครับ นี่เห็นได้เชือก โอ้มันเหยียบกันเหล็กมืด เอา ฝั่งนี้แหละครับ เหลือหกหลัง โอ้จะได้สักตัวมั้ยเอ้า เอ้า กลับหายครับ จะได้สักตัวไหมล่ะ ไหน อึ๊บ โอ้ โอ้ย คิดว่าจะแห้วซะแล้วครับเห็นมันไม่กินข้าวสารแต่ว่าฝั่งนี้ มาแล้วครับอ้าย เอา เดี๋ยวขึ้นมาก่อน ฮึบ โอ้ยก็อะไรเนาะ นี่ ใส่สวยอยู่ครับ อือหือแต่ว่าในป่ามันตรงนั้นนะ เฮ้ยไม่อยากจะคุยนะใส่ใหญ่เลยนะอันนั้นนะ <laughs> แอนไม่ได้ใหญ่หมดครับ เออ เออแต่อันนี้ได้ตัวนี้ใส่น้อยครับมันยังไม่ฉลาดเนาะ <laughs> เอาเอามาแล้วครับหนึ่งแต้ม ถือว่ามานี่ครับ <laughs> โอ้ยคิดว่าจะไม่ได้เลยนะครับ <laughs> อือหือมาหากินนี่นะครับ มีได้บ้างไม่ได้บ้างเป็นธรรมดาเนาะ อันไหนตัวใหญ่ๆมันฉลาดก็ปล่อยเข้าไปก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาตัวน้อยๆที่ยังไม่เก่งดีกว่าเนาะ <laughs> คุยเป็นนั่นอีก <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับเหลือห้าหลังสุดท้าย อ่านี่แหละเมื่อวานผมลงมานี่ โอ้ยหลังนี้เลย นิ่งครับหลังนี้นิ่ง เอาเก็บ ตึงตึงตึงโอ้ย นี่ มากัดยาอยู่ข้างกับเฉย ไม่กินครับ อืม ตึมลองมาชิมแล้วมันไม่แซ่บนี่ <laughs> นี่ครับมีรอยกัดยาเต็มอยู่ครับนี่ เอาเก็บครับ ไม่กินก็ไม่กิน แถมมาขี่ใส่กับผมอีก เออนี่เอาผมไม่ได้พูดเล่นนี่นี่เห็นไหมครับนี่ เอา นี่ เม็ดดำๆนี่นะครับ ใหม่ๆเลย เออเยอะเยอะกันครับ <laughs> โอ้ เอาเอา ไว้ก่อนไว้ก่อน <laughs> ไปไปลุ้นต่อครับ โอ้ยมันคือฉลาดแท้หนูแถวนี้นี่ นี่เอา กลับหาย เอา เอา โอ้ กลับหายแต่ว่ากระติดไม่อยู่ครับ นี่ นี่ ลากไปบังไก่ อะไรลากไป เพื่ออะไรมันไปกินเลยนี่ครับ เออ นี่นี่นี่เขาผมแหลกมาเลยครับ นู่นแล้วก็ลากกลับไปนู่นครับ โอ้ก็เลยไม่อยู่ให้กันเจ็กตัวเนาะ โอ้ลากหายเงียบ เก็บ หาย ไหน หายเงียบ ไป มันจะได้หางเดียวนี่หรอวะ นู่น อยู่ข้างป่ามันเขายิ่งแหละครับ ป่ามันกำลังสวยๆกำลังงอกโอ้งอกดีของเขาครับ อ่ะไปไปหลุดหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายครับหลังสุดท้ายไหนล่ะผมดักไว้ตรงไหนล่ะ ผมอยากบอกว่าผมก็เดินเดินดัก ฝ่าๆครับ <laughs> หลงมองหรือว่า ไหนล่ะ โอ้ยนี่ครับ หลังสุดท้ายนิ่งกิ๊บ เอ้หนูแถวนี้เหมือนลูกครับ มันเห็นกองเข่าเรามันไม่เข่ากลับเลยครับแต่ว่ามัน มาขี่อยู่ใกล้ๆกลับครับ เออ เนาะ ไม่กินก็ไม่กิน อ่ะสรุปผลงานเช้านี้ก็ หนึ่งแต้มที่เห็นแล้วครับหนึ่งแต้ม <laughs> อ่ะสรุปผลงานเช้านี้ก็หนึ่งแต้มที่เห็นแล้วครับหนึ่งแต้มโอ้ ก็ยังไงก็ได้หนึ่งแต้มยังไงก็จ่าศิวะก็จะลงคลิปนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจ่าศิวะด้วยนะครับเพราะว่า มันไม่ได้เนาะมันก็คือไม่ได้แหละครับ <laughs> ก็อยากให้มันได้แหละครับ โอ้ยเราก็ หวังว่ามันจะได้ขนาดเลยเลยครับเพราะว่าร่องรอยมีแต่รอยใหม่ๆเลยครับ มีแต่รอยใหม่ๆสวยๆอยู่เด้แต่ว่า มันไม่กินครับทำไมมันฉลาด ทั้งที่ไม่มีรอยคนกวนเลยนะครับไม่มีรอยคนกวนเลย เออ ไม่มีรอยเอ่อธงบ่วงธงกับไม่มีเลยครับแถวนี้ ข้างป่ามันนี่เออ ไม่น่าจะฉลาดขนาดนี้นะ ฮะ แต่ว่าก็ยังไงหมายนี้ต้องได้มาซ้ำอีกอีกรอบแน่นอนครับ เพราะว่าร่องรอยขนาดนี้ครับทั้งกลวยมันกลวยอะไรมีตัวแน่นอนครับ แต่ว่าเราดักไม่ได้อย่างนี้ รอบหน้าต้องมาซ้ำแล้วครับอย่างนี้ ต้องเจอกัน จะได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามสำหรับคนที่ เข้ามาชมใหม่นะครับก็อยาก จ่าศิวะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับก็จะมีคลิปทำมาหากินแบบนี้นะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว <laughs> กลับบ้านกลับบ้านครับวันนี้วันเสาร์